นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Rolls-Royce Fab 1 นะครับอันนี้จะชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ Rolls-Royce Fab 1 คันเบ้อเร่อเลยเนี่ยโอ้ใหญ่ โอเคนะครับก่อนที่เราจะดูอะไรนะครับอย่าลืมทำบุญกับยูนิเซฟด้วยนะครับ UNICEF for every child เด็กทุกคนนะเด็กหลายท่านมีหมดแล้วแต่เด็กบางท่านยังขาดอยู่นะครับ ร่วมทำบุญ กับยูนิเซฟนะครับร่วมบริจาคยูนิเซฟช่วยค่าอาหาร ช่วยการศึกษาแล้วก็ช่วยเรื่องยารักษาโรคนะครับกับเด็กๆที่ขาดไร้ทั้งหมดรวมถึงเด็กที่อยู่ในสงครามด้วยนะครับ โดยผ่านธนาคารกรุงเทพซูมออกดิขอบคุณครับ มีกรุงเทพ มีกรุงไทย มีกรุงศรี มีธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ และวิธีที่ผมชอบที่สุดคือนี่สแกน QR code ปุ๊บจ่ายปั๊บจบเลิก ถ้าเกิดอยากได้ใบกำกับภาษีหรือบริจาคเยอะนะครับ ก็ add ไลน์ Official ไปเลย @UNICEFDonation นะครับ หรือสแกนตรงนี้ปุ๊บ จบเลยเวลา add friend นะครับ จบ แจ่มเลยนะ ช่วยกันทำบุญกับยูนิเซฟนะครับ เด็กๆทั่วโลกรอท่านอยู่ขอบคุณนะครับยูเครนก็ใช่นะเธอ มาดูกัน วันนี้เรามีความภาคภูมิใจจะมาแกะแพ็คกันนะครับ โอ้โห อันนี้คือแพ็ค บะเจ้าจอร์ดมันเป็นแพ็คจริง ๆ ด้วย ปกติก็ไม่ค่อยได้คิดอะไรมากนะแต่นี่โอ้โห ดูสิ อันนี้คือ Rolls-Royce Fab 1นะฮะ ของโทมิไอยของโทมี่ โทมี่ โทมี่คืออะไร โทมี่คือญาติพี่น้องกับโทมิกะนั่นเองนะฮะเราขาเรายืดได้เจ๋งไหมเจ๋งไหมเจ๋งเนาะ โอเค มาดูกันนะทุกท่าน เราไม่มีดนตรีเพราะเราโดนลิขสิทธิ์นะฮะเราก็เลยไม่ได้ทำต้องขออภัยด้วยแต่มีกระตังไปซื้อเพลงมาใส่โอเคเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ มาดูกันมา อันนี้คือรีวิวโรลส์รอยโทมิโทมิกะนะครับโทมี่ มาดูแพ็คกันก่อนก่อนจะแกะ ตื่นเต้นตื่นเต้น อันนี้ปีไหนก็ไม่รู้ นะครับ อันนี้เป็นโรลส์รอยกดติดปะวะ ไม่ติดกด ว่ามีเสียงใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ หลุดมาแล้วหน่อยหนึ่งไอเดี๋ยวค่อยแกะที่ผูกโอเค อันนี้นะครับเป็นโรลส์รอย Fab 1นะฮะ บางคนบอกคาดิแลกคาดิแลกประเทศไหนนะ มันจะมี หน้าโลงศพนี้คืออะไรนะ หน้าเป็นจมูกใช่ไหมถ้ามีมันเป็นจมูกเนี่ยจะเป็นโรลส์รอยโอเค ก็มีอะไรมั่งมีปุ่มกดแล้วบินได้ โอ้ใส่ฐานยังใส่แล้วเรียบร้อยเขาใส่มาให้แล้วขอบคุณมาก ขอบคุณพี่พี่ที่เอามาให้นะฮะใส่แล้วเรียบร้อยขอบคุณมากนะ ท่านที่เอามาให้นะจริงๆเขาจะเป็นฐานเนาะแล้วมีผ้าเทปดึงออกก็ใส่ได้เลย ก็เล่นได้เลยนะฮะ อันนี้เป็นกดสตาร์ทเครื่องที่ท้ายกระโปรงรถนะ อันนี้เป็นเซตเขาชื่ออะไรนะ Thunderbird ใช่ไหมเซตนี้ Thunderbird Thunderbird ใช่ไหม Thunderbird อ่าใช่ Thunderbird เนาะ เราก็มาดูกันนะฮะจะมีเซตอะไรมั่งมีจรวด มีจรวดขนส่งจรวดส่วนใหญ่เป็นจรวดหมดโรลส์รอยคันนี้ก็เป็นจรวดนะ โอเค อันนี้นะครับเป็นของชินชะ Organization ชินชะ Organization นะครับ ไทโช อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกแอนฮังแอนอันอ่านโจแอนอ่านไม่ออกนะครับ อันนี้เป็น made for Japan นะจ๊ะ made for Japan คือทำเพื่อไปเล่นในญี่ปุ่นเนาะ อันนี้คือ Thunderbird เห็นไหม Thunderbird Rolls-Royce ครับบัน ซาวปิ๊บปิ๊บ คุรุชิริสึคริส มีซาวด้วย มีซาวเครื่องด้วย ทาโนชิ Action and Rescue ซาวสกิเห็นไหม อันนี้คือ Lady Penelope เพเนลอป เพเนลอปกับบากะฮะยังวะ ชื่อบากะจริงเหรอ อ๋อปากะปากะ ชื่อพักเกอร์นั่นแหละ พักเกอร์แต่เป็นบักพากะพากะคือพักเกอร์นะครับ ไม่ใช่บากะ บากะมันบ้าเนาะโอเค Rolls-Royce Fab One Fab One สมัยก่อนเนี่ยโรลส์รอยเป็นรถที่ดังเนาะ แล้วก็อันนี้คือคุจินิอิเรไนคืออย่ายัดใส่ปากนะครับ เออ ภาษาญี่ปุ่นแปลง่ายๆ อย่าใส่ปากนะลูก ใส่ปากไม่ได้นะ ประมาณนี้ โอเค มาดูกันนะครับ เราจะแกะแพ็คกันแล้วล่ะโอ้โหตื่นเต้น ตื่นเต้นน่าดู เราต้องแกะแพ็คออกมาก่อน นี่นะฮะ แกะแพ็คออกมาให้แพ็คขาด เฮ้ย ชิด อ๋อ โอเค โอเค เราต้องแกะแพ็คแป๊บนึงนะฮะทุกท่าน ขออนุญาตข้ามไปตอนขั้นตอนนั้นเลย เพราะเดี๋ยวแพ็คจะพังรอบสองแพ็คนี้เก่า กล่องที่แล้วก็แพ็คพัง โอ้เยี่ยมไปเลยนะแกะแพ็คกันแล้ว แกะแพ็คกันแล้วเราต้องแกะแพ็คนี้ก่อนมาแกะ โอเคทุกท่าน ข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ เราแกะแพ็คกันเลยเนาะ สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้เราแกะแพ็คกันแล้วนะครับ สมมติว่าแกะไปแล้ว เพราะเมื่อกี้แกะแล้วแล้วเราถอดไปก่อน เพราะเรากลัวแพ็คกระดาษเก่านี่มันจะขาดนะฮะ หลายปีแล้วเนาะ โอเค ทุกท่านมาดูกันนะครับ ตอนนี้เราแกะแล้ว อันนี้เราแกะแล้ว สมมุติว่าเรากำลังแกะ เพราะเมื่อกี้ผมแอบแกะแล้วหนึ่งสองสามได้แล้วนะครับ เราได้รถมาแล้วโรลส์รอยโรลส์รอย Fab One ว้าว เด็กๆร้องว้าวกันเลยทีเดียวนะฮะโรลส์รอย Fab One เป็นโรลส์รอยในเรื่อง Thunderbird นะสมัยก่อน สมัยก่อนในสมัยนี้นะ สมัยนี้สิ ขออนุญาตเอาแพ็คเราโชว์แพ็คแล้วกันเนาะ คุณสตูดิโอนะครับ ขอบคุณสิ่งที่มาสร้างสตูดิโอ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านที่มาช่วยนะครับ ทุกศาสนาเลยนะครับ มาทำกันต่อเนาะ โอเคมา ขออนุญาตนะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะ เพราะว่าเราแกะกล่องกันใหม่ ๆ เลย มันคงจะดีเนาะ ถ้าเกิดเราถอดแล้วใส่ตุ๊กตาเข้าไปได้โรลส์รอย Fab One ว้าว โรลส์รอย Fab One เป็นรถที่ดูเฟี้ยวพอสมควรนะครับผม เอาตรงๆนะ ถ้ามีอย่างนี้ผมกล้าขับนะ ถ้าคันหนึ่งอะชอบชอบชอบ ผมคนชอบรถอันนี้อยู่แล้วแล้วนี่คันหน้ายาวๆชอบชอบจังเลยนะฮะโอเค มา มุมนี้ก็สวยนะ โอเค ทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูกันจริงไม่จริง Fab One จริงว้ามีคำว่า Fab One เห็นไหมเอ่ยด้านล่างครับ ด้านหลังก็มี โอ้ สุดยอด นับเป็นความโชคดีจริงๆ เขาบอก Rolls-Royce Thunderbird นี่จะบินได้ จริงไม่จริงไม่รู้ กางปีก เขาบอกให้กดปุ่มเนาะ โอเค เรากดปุ่มกันดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม ว้าว บินได้ด้วย แจ่ม มาดูกันนะครับ อันนี้มีลิขสิทธิ์เนาะ มีลิขสิทธิ์ 100% เลย เดี๋ยวปิดปีกก่อนนะครับ แป๊บนะครับทุกท่าน เฮ้ย ชึบ โอเค เราจะมองเห็นไหมวะ ไม่เห็น โอเค งั้นเราส่องกล้องไปนิดนึง อันนี้เป็น Made in นี่นะครับ แล้วก็เป็น TV Limited เป็นลิขสิทธิ์นะ อันนี้เป็นลิขสิทธิ์ เป็นลิขสิทธิ์นะ อันนี้เป็นลิขสิทธิ์ สบายใจได้ ของเราเป็นลิขสิทธิ์นะ ไม่ใช่ของก๊อปเนาะ โอเค กางปีกกันอย่างสวยงาม มาดูกัน ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันนะฮะ ทุกท่านลองมาดูกันไหม ถ้าเราใส่ตุ๊กตาเข้าไปจะเป็นยังไง มา เรียนทุกท่านก่อนนะฮะ ว่าเราจะต้องถอดออกมาก่อนเพื่อจะใส่นะครับ ขั้นตอนนี้คือต้องไปถอดหลังคาออกมาอีกทีนึงนะ ซึ่งก็ไม่ใช่ง่ายนะฮะ สวัสดีชาวโลก โอ้ เราได้พี่กบมาแล้วนะครับ ขอบคุณมาก นั่งแล้วเฟี้ยวดีจริงๆ พี่กบเรา ดูเฟี้ยวมากๆ เลย โอ้ ว้าว แจ่มไปเลยครับ พี่กบจะกลับดาวแล้ว ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดี ขอบพระคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ